George, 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 George.
คุย สัมผัสเหี้ยๆจะเหยียบลงรูไม่ต้องอยากแดกเหล้ากูกูจับสัมผัสสลับตอนที่มึงแอบเด้าซุง skill ยังแสบเท่ายุงกูเสกหนังควายเข้าพุงและที่มึงโตมาเหี้ยพอแอบไปแดกเหล้าลุงมึงไม่ต้องถามหาถ้วยแชมป์เพราะรอบนี้มึงได้แค่มองเรียกเพื่อนมาช่วยแคมป์กูเก็บแรงและถ้วยทองสมองมึงสูงไม่ถึงแข้งเดี๋ยวฟาดด้วยถ้วยแม่งมาเจอเมเทิลวูฟมีคนเขาฝากมาช่วยแช่งสมองหรือหนองเยี่ยวไอสัตว์มึงเปรี้ยวเหรอไอสัตว์ทำเพลงแสบๆเศร้าๆให้พ่อมึงฟังเถอะไอสัตว์กูไม่อยากด่ามึงไอสัตว์เหม็นหน้ามึงไอสัตว์ฟิวเจอร์แม่งโง่แล้วแต่มึงแม่งโง่กว่าไอสัตว์กูให้แค่8 บาร์พอไอพวกมึงแหกตารอไม่มีหรอกน้ำต้มไก่กูมีแต่ไข่พวกมึงแตกคาฟองกูจับมึงแหวกคาฟองแต่ตัวมึงแตกคาบอลทำไมไม่แหกตามองไอ้ควย โฟกูตามหลอนก่อนที่จะหลับตานอนให้มึงมัดรวมกันมาทั้งสองคนในหัวมึงมีแต่หนองคนจะสู้กูได้ไงเพราะรอบต่อไปไม่มีมึงสองคนไอ้ควย
Yo Metal Wolf X shout out from CPG Rap Duel Battle TPN นะ
X gonna suffer after this.
TPN ถึงกูจะเป็นเด็กแต่เป็นไอ้เท่ากูสู้กูจะทำมึงบูบจนใจไว้ TPN ที่มึงทำงานแทบตายสุดท้ายมึงก็ไม่เท่าฟูฟูมึงฟังไว้ TPN เดี๋ยวมึงโดนตีนตีเต็มเต็มบอก GG เองเหมือนมึงตีซีไม่กูไหลตา BPM จะคิดไปแล้วแล้วมึงจะว่าจะคำมาพามึงกลับไปล่ามพ่อมึงไม่ให้ดู CDK มาเจอกับมึงนี่โคตรอร่อยเหมือนไข่ที่โดนกูตุนตุนบอกเลยมึงพลาดมึงโดนกูดักมึงโดนกูปั่นแบบว่าหัวมึงหมุนหมุนจะที่เมียมึงริบเงินเดือนมึงเลยต้องเศร้าแล้วกลับไปอยู่ทำงานแบบสุมสุมลองดูสภาพไอ้แก่ขี้กาไอ้แก่ขี้ป่าเดี๋ยวกูจะเต้นแบบหลุนหลุนไอ้เหี้ยแก่แล้วมึงอย่าห้าวให้มันมากเอาจริงเพราะหน้ามึงก็เหี้ยเหมือนกับต่างดาวกับพม่าแล้วเรื่องมีน้อยของมึงเดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงทราบยอมรับความจริงเถอะไอ้ควายแล้วมึงอย่าเง่าให้มันมากกูจะมากำลับไอ้แก่ที่สักแต่ตะวัดคำมึงมันเกลื่อนลงดินแถมยังคงโฟติดขัดดูตำรับประวัติไอ้แก่ที่หัดแบบสับประหลาดคำมึงมันเกือบคมดีแต่เหมือนมึงโชว์ติดสัตว์เห็นมึงโฟติดขัดมึงคนรหัสเปลี่ยนโฟไม่ใช่แรปโอติดขัดมันเหมือนสวะเบี่ยงโซนที่มึงมานะมันโนว่าแกของมึงจะชนะมึงไม่ควรจะปะทะเพราะมึงแค่ขยะเปียกโคจริงๆแล้วเรามันต่างกันมากเพราะกูเขียนแรปแต่ได้จริงๆแล้วที่ไม่ผ่านการภาพกูเลยถนัดการล่าลงในสัมผัสการฆ่าแล้วมึงอย่าพลาดเยอะเลยไอสัตว์มึงควรจะหัดฟังบ้างขอโทษที่เดือดหัดสัตว์ไม่แต่กับเดรัจฉานมึงเป็นในเวรหัดดาบมึงยังไม่เจนสนามนี่มันคือเลนประหารไม่ใช่แค่เกมฉลามเดี๋ยวมึงโดนลากลงเมนตอนเกทักหาสมมติว่าไอเดียมลองใช้วัชพืชช่วยและอีกความเป็นจริงมันคงไม่ลืมกับพืชพ่อกูจะล่อมึงให้หลับพร้อมกับพ่อมึงได้หลับเพราะพ่อมึงสอนให้เหี้ยแต่พ่อมึงโดนกระทืบด้วยไอสัตว์ทำดัดจริตเดี๋ยวตีนกูอัดไปข้างสันดานแบบปรสิตมึงควรจะกลับไปทำความจริงที่กูได้กล่าวให้พวกมึงกลับใจกันนี่คือระดับที่เรายังต่างและเพลงของกูให้พวกมึงกลับไปฟังอ่ะ ให้ข้าสวัสดิ์สังกัด MVS ตามเช็คแต่ดูมันชอบจะแหกปากไม่ว่าจะวัดสัมผัสเป็นปีต่อเซ็กกูวางเซตแต่ถ้าทำให้ skill ของกูแม่งแดกขาดได้กี่สัมผัสกูเขียนมาทำเป็นเซ็กกูทำให้มึงเช็คลองนับลองได้ที่ของแล้วกูแรปมาตั้งแต่14แต่มึงฝึกมาตั้งนานมึงทำได้แค่นี้เหรอ ขี้ข้าไอ้ควาย